ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน บ้านหน้าเขา เป็นศูนย์ที่จัดตั้งขึ้นเพื่อการแก้ไขปัญหาของเกษตรกรและชุมชนจากการใช้ปุ๋ยเคมีจำนวนมาก ที่ทำให้เกิดปัญหาต้นทุนการผลิตสูง ดินเสื่อมโทรม ทั้งนี้เนื่องจากการใช้ปุ๋ยของเกษตรกรที่ผ่านมาดำเนินการโดยการพึ่งพาปุ๋ยเคมีเป็นหลัก การเกษตรอาศัยประสบการณ์และความเคยชิน ขาดความรู้ด้านวิชาการเป็นอย่างมาก จึงทำให้ผลผลิตขาดทั้งปริมาณและคุณภาพ ตลอดจนทำลายระบบนิเวศอย่างต่อเนื่อง การดำเนินการของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน เน้นการพัฒนาเกษตรกรให้สามารถจัดการการใช้ปุ๋ย การปรับปรุง และการบำรุงดินได้ด้วยตนเอง การรณรงค์การไถกบตอซัง ลดการเผาในพื้นที่การเกษตรอย่างครบวงจร โดยเกษตรกร กลุ่มเกษตรกรชุมชน และหน่วยงานราชการมีส่วนในการบริหารจัดการ เพื่อทำให้เกษตรกรในชุมชนมีความเข้มแข็งในอาชีพเกษตรกรรมอย่างยั่งยืน และมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
อำเภอลาดยาวมีทั้งหมด สิบสอง ตำบล มีพื้นที่ทั้งหมด สี่แสนสามหมื่น ไร่ มีพื้นที่การเกษตรทั้งหมด สามแสนเจ็ดหมื่น ไร่ สำหรับอำเภอลาดยาวนั้น จุดที่เราได้มาดำเนินการ ก็คือหมู่เจ็ดบ้านหน้าเขา ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน เราดำเนินการที่ตำบล มาบแก ซึ่งตำบลนี้ มีพื้นที่ทั้งหมด สองหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบห้า ไร่ เป็นพื้นที่ทำการเกษตร หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบ ไร่ จำนวนเกษตรกร สี่ร้อยแปดสิบสอง ราย และมีพื้นที่ทำนา หนึ่งหมื่นสี่พันหกสิบสี่ ไร่ จากปัญหาที่พบในการทำการเกษตร พบว่าการทำการเกษตร เกษตรกรได้ใช้ปุ๋ยเคมีเป็นหลัก แล้วก็ต้นทุนสูง เราจึงได้นำศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน มาดำเนินการเพื่อที่จะ แก้ปัญหา ในส่วนของเรื่อง การทำการเกษตรเรื่องดิน โดยการดำเนินก็คือ จัดตั้งกลุ่มให้ความรู้เกษตรกร เรื่องการสำรวจ ในส่วนของเรื่องสั่งตัดการวิเคราะห์ดิน ซึ่งการ ทำโครงการนี้นะครับก็ทำให้ ลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกร สำหรับโครงการนี้นะครับเราก็จะขยายไปอีก สิบสอง ตำบล เพื่อที่จะนำองค์ความรู้ไปแก้ปัญหาเรื่องดินให้ครอบคลุม ทั้งอำเภอต่อไปครับ
โดยภาพรวมของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนบ้านหน้าเขา มีวัตถุประสงค์เพื่อ หนึ่ง เพื่อเป็นศูนย์กลางการพัฒนาเกษตรกร ชุมชนให้มีความรู้ความสามารถจัดการดินและปุ๋ยด้วยตนเอง สอง เพื่อให้เกษตรกรสามารถวิเคราะห์ดินผสมปุ๋ยใช้เองได้ สาม เพื่อให้บริการความรู้ด้านการเกษตรแก่ชุมชน สี่ เพื่อให้บริการความรู้การพัฒนาเป็นโรงเรียนเกษตรกร และ ห้า เพื่อเป็นศูนย์กลางในการผลิตปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพ และให้เกษตรกรทั่วไปนำไปใช้
ครับสวัสดีครับผมนายเรืองวิทย์เรือศรีจันทร์ประธานศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนบ้านหน้าเขาหมู่ที่เจ็ดตำบลมาบแกอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ ปัญหาในพื้นที่ปลูกข้าวของบ้านหน้าเขานะครับมีการใช้ปุ๋ยกันแบบเดิมๆอยู่นะครับโดยไม่รู้ว่าธาตุอาหารของพืชในดินนั้นมันได้เสื่อมสภาพลงนะครับเนื่องจากว่า มีการทำนาทั้งปีทั้งปังนะครับ มีการใช้ปุ๋ยเคมีกันเพิ่มมากขึ้นนะครับจากเดิมไร่ละห้าสิบกิโลต่อไร่นะครับ เดี๋ยวนี้ต้องเป็นแปดสิบถึงหนึ่งร้อยกิโลต่อไร่นะครับ สำหรับการจัดตั้งกลุ่มศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนบ้านหน้าเขานะครับเมื่อปีหกสิบนะครับทางสำนักงานเกษตรอำเภอลาดยาวได้มาส่งเสริมการรวมกลุ่มให้เป็นศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนบ้านหน้าเขานะครับในตอนแรกมีการรวมกลุ่มมีสมาชิกห้าสิบสองรายพื้นที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่นะครับ และในปัจจุบันมีสมาชิกหกสิบแปดรายพื้นที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ไร่
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางชเอมเกษมรัตน์ ตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ สังกัดสำนักงานเกษตรอำเภอลาดยาวค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ดิฉันได้นำโครงการดินและปุ๋ยเพื่อที่จะมาส่งเสริมในพื้นที่ของ ตำบลมาบแกอำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ เนื่องจากว่าเดิมเนี่ยเกษตรกร จะมีการใช้ปุ๋ยอย่างผิดวิธีนะคะ โดยที่จะใช้ปุ๋ย สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ บวกกับยูเรียนะคะ อย่างละหนึ่งลูกนะคะ หนึ่งกระสอบ ทำให้ต้นทุนการใช้ปุ๋ยของเกษตรกรเนี่ยมีปริมาณที่ต้นทุนสูงขึ้นนะคะ จึงนำโครงการ ดินและปุ๋ยนะคะ มาพัฒนาเพื่อให้เกษตรกรได้เรียนรู้ในเรื่องของการใช้ปุ๋ยได้มากขึ้น ดิฉันได้นำโครงการต่างๆนะคะ ที่ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานเกษตรจังหวัดนครสวรรค์นะคะ แล้วก็ได้สอนในเรื่องของการวิเคราะห์ดิน การ ทำแปลงต้นแบบต่างๆ เพื่อที่จะให้เกษตรกรได้รับการปรับเปลี่ยนได้เรียนรู้นะคะ ในเรื่องของการใช้ปุ๋ยต่างๆมากขึ้น ผลประโยชน์ที่ได้รับนะคะ เกษตรกรได้เริ่มยอมรับและมีการเปลี่ยนแปลงในการใช้ปุ๋ยนะคะ ประกอบกับ ทางสำนักงานเกษตรอำเภอลาดยาว ได้รับการสนับสนุนจากโครงการ One Stop Service นะคะ โดยที่ได้รับเครื่องผสมปุ๋ยมานะคะ เป็นการบริการธุรกิจดินและปุ๋ยชุมชน ทำให้ในพื้นที่แห่งนี้นะคะ มีการปรับเปลี่ยนในการใช้ปุ๋ย มีการผสมปุ๋ยมากขึ้น มีการตรวจในเรื่องของวิเคราะห์ดินต่างๆนะคะ แล้วก็ ผลตอบรับนะคะ ซึ่งเกษตรกรก็ได้ยอมรับการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินมากขึ้นค่ะ
ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนบ้านหน้าเขา ยังได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานเกษตรอำเภอลาดยาว สำนักงานเกษตรจังหวัดนครสวรรค์ สถานีพัฒนาที่ดินนครสวรรค์ ทั้งนี้เพื่อให้การบริหารศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนบ้านหน้าเขา เกิดเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ และยังเป็นพื้นที่ช่วยเหลือเกษตรกรทั้งในชุมชนและใกล้เคียง สู่การมีวิถีชีวิตที่ดีขึ้นของเกษตรกรในอนาคตต่อไป